สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ มาอยู่หน้ากันหรอมาป่นปู ให้กับข้าวกินอยู่หน้าครับผม นี่สิมาป่น ปูครับผมนี่ ปูหน้าปิ้งแล้วว่าหัน มาป่น ให้กินอยู่หน้าก็หรอครับผมมื้อนี้ อยู่ให้อยู่หน้า ผมมาเบิ่งงัวนำ ไอ้งัวมันก็ใกล้สิคลอดลูก นุ่มมันก็ไข่เรา เลยออกมาย่างเบิ่งมันหันครับ ทางด้านนี้ ว่านขุดปูก็ลึกลึกพี่น้อง ปูก็ได้ ทุกปี เขามาหาขุดแถวนี้แหละครับไปถ่าย บ่ลึกครับผมพอได้กินอยู่พอได้หาได้กิน ก็ปีนี้นี่ มันแล้งครับผมปูก็บ่ค่อยมี ขุดเมื่อวานนี่ขุดจนเมื่อยครับผม ลึกก็ลึกบางรูก็ลึก แต่รูตื้นๆก็มีแต่ตัวน้อยพี่น้องบ่มีตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อย อันนี้ก็ ป่นแห้งๆครับผมป่นบ่กี่ตัวดอก ผมว่าสิป่นกับพริกผงครับผม ป่นพริกผงใส่พริกผง บ่ได้ คั่วพริกดิบใส่ครับผมเอาพริกป่น เพราะว่าพริกป่นมันสิหอม ตำกับพริกป่นมันหอมมันบ่คือพริกสด ผมเคยตำกินเทื่อนึงอยู่พริกสด แต่ว่าก็ แซ่บอยู่ดอก ทีนี้ เห็นยอดสะเดามันออก คืออยากป่นครับผม คืออยากกินป่นปูพี่น้องก็เลยมาตำ ขออนุญาตแกะปูใส่ได้ครับผม ปูกับมัน ปิ้งโอ้ยมันครับพี่น้องปูก็ได้ ก็สิเอาแต่ส่วน เอาส่วนท้องออกครับผมกับหมูปากเขานี่ออก แบบนี้ วันนี้เขากับ มันครับพี่น้องเลย ข้าวเหนียวจ้ำแน่นอน <laughs> ใส่ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียวมาจ้ำแน่นอนที่แซ่บ เจียวแต่มันครับผม เจียวแต่หมองเนื้อหมองมันไป โอ้ยจ้ำมาข้าวเหนียวพี่น้อง มันครับปู นี่ตัวใหญ่สิอยู่ลึกครับผมนี่ ผมขุดเมื่อวานนี่ขุดอยู่ข้างๆที่หน้านี่แหละโอ้ยลึกครับ ปานขุดหนูเลย หายากขึ้นปู แห้งครับผม เขาเจ้าหาขายก็ ถ้าอยู่ตลาดก็โลละ150โลละ150พอซื้อพี่น้องมันลึก แต่ส่วนหลายสิแถวบ้านผมสิบ่ค่อยมีดอกเขาบ่ จะหากินก็ยากพี่น้องปีนี้ เริ่มน้องกินข้าว เห็นบ่ผมยังยาน ก็ป่นปู